มันเอาคุณไปตรงไหน
โอ้โหเลี้ยว
นี่
เลี้ยวไปยัง
ฮึบ
มันได้หยอดดง
นี่ ฮึบ โอ้โห
เดี๋ยวหยอดดงเป็นพิเศษที่นี่
แต่ที่มันสนับสนุน
มันต้องผ่านมาไม่ต้อง ถอนหายใจนะ
เดี๋ยวก็หมดแล้วคุณอาฝั่งนู้นนะ
แล้วคุณดูปีดูเยอะ
โอ้ดังอีกขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เท่าไหร่นะ พันเจ็ดไหมเท่าของเต้ยไหม เต้ยหลอกขายมาพันเจ็ด
อืม ตายวะ โอ้โห
เอาพันสองก็ได้ แต่ก็เดี๋ยว แต่ต้องเปลี่ยนไปเป็นใช้ซียูตอนนี้มันทันใจอยู่
เอ้
นี่
ยยังยัง
หนึ่ง ใหม่หมดเลย
เดินเดินมาตีด้วยนะ
เดินนาทีเด้อ
ไม้นี้รอให้ได้สักครึ่งปีก่อน
หนึ่ง
นะ เพิ่งซื้อมาเมื่อธันวาเนี่ย
นี
อืม
่
โดน
ใช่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  โอ้ยเหมือนเต้วานนะไอ้มันล็อกดาวน์สุดใช่ไหม
นี
หมอล่าต้องตี
จังหวะมันผิด
่
แต่เหมือนมันอยากรู้ว่าเต้อยากเก่ง
ดูว่ารับได้ใช่ไหม ถ้าจะตายถ้าจะตาย
เมื่อกี้นี่
อะไรออกแนวคำมิกาเซ่
เหมือนรู้ เมื่อกี้มันเห็นพี่เจี๊ยบมา เออ
เจ๊โยนแล้วโยนนี่แล้วโยนนี่แล้ว
อ้าว เจี๊ยบ
นี่
คุณดีคุณดี
โยนตัวไปสุดท้าย โอ้ มันจะไม่ยอมแล้วนะจะโยน
มันเล่นกับพี่อาร์มด้วยไงพี่อาร์มยืนหลังสบาย
ใส่น้ำหนัก
เขาเล่นกับพี่อาร์มได้นะ
ไม่เหมือนก่อนนู้นนะมีรู้
เขาวิ่งหน้าเขาไปด้วยสนาม
อยากอยาก
พี่อาร์มพี่อาร์มยืนรอตบอย่างเดียว
ตอนนี้
แต่พี่เราโมมันจะมีสักออกหนึ่งที่เขาเขาวิ่งเยอะๆก็มีคนเดียวเลยครับเลย
อืม ก็ไม่ได้
วิ่งเกินความจำเป็น
คุณอาหาลูกซ่อมมา
เออ
เฮ้ย
ไอ้แกไม่เหนื่อยนะ
โอ้ยวิ่งบ่อยแล้ว นี่โดน
แต่ถ้าสมัย
โอเค เริ่มรีบย้าย
นี่
บอกว่าอยู่นี้อยู่ยาว มึงใช้เอวรับอะ แอนแอน
ที่ไม่เคยมาคือที่เลย
ไม่มีดีด
ก็ไม่เอาพุงเด่น
ไม่ดีดไม่มีดีด
เดี๋ยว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 เลือดติด
ไม่เคย เขารู้จักที่ที่
นี่
ที่ แต่ภาษาไม่ถูก
โอ้โหข้างหลัง
อืม ที่สองที่สามอะไรเพราะว่ามัน มันมีเวลา เขาฝึกกินกับเขายืนคุยเนี่ยพอยืนคุยมากมันก็เลยมันก็จะแบบเคลียร์แบบที่ความที่เต็มที่เลย
เนี่ย
อืม เลยเลยมันต้องแบบเนี่ยก็เลยต้องพยายาม
ที่มันแหง่น่ากลัวมากเลยนะแล้วแบบโอ้ โอ้พี่ซี
โอ้
ออกข้างหลัง
นะ
ไอ้ข้างลงข้างหลัง
ข้ามกับ กับตาใช่ไหม
เจอที่เราเจอกันอย่างมันนะพี่อาร์นะ
อ๋ออันนี้เรา แชมป์
ตัว
ฝั่งนี้มันไม่มีตัวทำ
แต่แต่แต่แต้มคะแนนเสีย
มัน
เออ
ทั้งคู่เลย
มันมัน มันกลายเป็นเป็นเป็นเหมือนข้างหลังนะไม่ได้มันไม่ได้คุมส่งมันเป็นแบบว่า มันไม่ได้ลงมันก็เลยมันไม่ไม่เลยมันไม่มีจังหวะซ้ำไงพอพอลงหาตัวคนหาเกิดมันมันไม่ได้แบบมันไม่ได้
เออเล่นเออ
พี่พี่วุฒิฟิตอะไรเนี่ย
ชีวิตคู่ดีเนี่ย
โอ้มันก็วิ่งง่ายดีนะเนี่ย
ดีสวย
อ่า
คู่ก็แข่ง
ก็พี่อาร์มยืนหลังไงอาร์มยืนหน้า
ไม่รู้ว่าเกมที่ไหนอยากรู้อย่างเงี้ยอันนี้แม่งลงทุนมีโมเมนต์อย่างเงี้ย
ตอนแรกไม่รู้ออกกันไปนะ
มัน งงสงสัย
เทปว่ามัน
อย่าง
เยี่ยม
อ๋อ
ที่เกิด
ตอนแรกอะ
พี่ต้องที่เกิด
ที่ บิดไปหลายคนแล้วมีโอมีพามีโอมีแบงค์เข้ามาใหม่ใช่ไหม
ได้ที่จัดกัน แข่งอะไร
ไอเฟรมก็บิดโออาร์ม
ไม่มีผมเลย
ก็เลยเหลือว่า
แต่ก็นั่นแหละ
จะให้พี่สามาตีกับพี่สาคนบ้างไงมีตอนที่อาร์มที่ใครดีวะมีแบงค์มีแบงค์กับพาโอ้โหสู้กับแบงค์นี่ก็โหดเกินไปดูแล้ว
ว่า ไงที่
ไอ้สู้กับพาดีกว่าพายังไม่ค่อยตกให้เท่าไหร่ เออแบงค์สู้กับแบงค์
โอ้
อืม
เดี๋ยวลง
ก็เลยแบบเอออย่างน้อยแบงค์น่าจะแบกเขาได้
ไม่ลงไม่ลงเนี่ยไปลงฤดูร้อนไปลงฤดูหนาว เกี่ยวทั้งเล่นกีฬาฤดูหนาวมีสกีไหม มีสกี
แต่สเก็ตน้ำมันแข็ง
สเก็ตแข็งอะไรเนี่ย สังเกตดิต้องฤดูหนาวนะถึงจะลง
อันนี้ดูผมก็ได้นะที่น่าจะเป็นลานสเก็ตเหมือนกัน
โอ้ ลื่นเหมือนกันต้องจิกเลยนะจิกเท้า พูดกันนะ ถ้าลงนี้ก็เจ็บใจนะมันมามาทันนะ อืม
ไม่รู้ทำไมมันเกิดมันจริงได้ไงที่จริงๆมันเพื่อนแบบ
ใช่ ใช่
กูได้
แต่ชนะ
เขาไปกันแข่งเขาตีกับลูกนะวันนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ตีกับลูกเขาตอนเย็นก่อน
คุณว่าเราชนะแล้ว
ถึง
อยากหนูต้องอยากนำหนูมากมากขึ้น
อืม ให้คือ
เรื่องนี้คือ
เคยทำ
ทำไมทุกคืนอยู่
เหมือนเขาจะกัก
เอีย เดี๋ยวเรา
สี่หมดแล้วเหรอสี่หมด
สี่
สี่
มันจะจบที่สามสี่
เดี๋ยวบ้านเนี่ยเพิ่งมาจับคู่ไงก็เลยยังมีช่อง
ผมไม่ได้นั่งนั่งตรงนี้เลย
ไม่ตายยังไม่ตาย ไม่
เย
ตาย้ ฆ่าตัวตายเอง
อย่าเรียกอย่าเรียก
เดี๋ยวฆ่าตัวตาย เฮ้ยเขาคุยกันแล้วนะว่าตัวใครตัวมันต่างคนต่างเอาตัวรอดเขาบอกกันอย่างนี้สองคน โยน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 เลย ขอพี่ เอาได้ไหมล่ะให้พี่ก่อน
โอ้ ยโหดว่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา ผมก็เสีย
โอ้
เล่น มันมีแค่สอง งั้นต้องบอกที่
พวกเราเก่งใช่ไหมโอเค
ผมส่งได้
เราเก่งอย่างไร
แล้วพี่มาหลัง ผมบอกไปเลยว่าส่ง
นี่
อืม
ไปแข่งไปแข่ง ไปแข่งที่ด่า นี่ ดึงทำไม
ว้ายสวยแล้ว
ไม่กับผมไม่อยากฟังไม่ถูกเราไม่อยากพูดแต่ไม่ถูก
ให้เราเลือกทุกอย่าง
เป็น
ไม่มีใครเรามันไว้ฟอกอื่นเหรอพี่ ถ้าเราไม่เหลือเลย
อ่าเปลี่ยนไป ที่แบบว่า
เปลี่ยนมาตัว
เปลี่ยนมาก
มาเป็นละ มาเป็นตัวเลย
เรื่องที่
มาเป็นเข่งเลย
เราลองถ้าเราจะเปลี่ยน
เดี๋ยวเราหมด
เปลี่ยนอะไร เราไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไร ถ้าเราขยับอะไรมันก็
พี่โกเขามีไม่เต็มเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เนี่ย เปลี่ยนอะไร
มันก็ แปลกๆเจ็บเจ็บพี่
ได้มีแรง อืม
ยังไงครับ อยู่คู่สี่แยกไฟแดงเนี่ย เหลืองแดง
ไม่
เปลี่ยนแล้วตอนแรกใส่สีเขียวตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเหลือง อันนั้นแล้วไงเตือนแล้วเตือนแล้ว หมุนเบรกเลย
สีขาวน้ำเขียว
ฝั่งไหนวะพี่ ฝั่งนี้ใช่ไหมรอรอกันใช่ไหม
ไม่รู้สึก
ขอดสี่กันป่ะหรือว่าสี่อ๋อสี่กับโก้ รอรอนี่แหละรอ ไอ้เกมแรกใครได้ของพี่พี่มูล คนหนึ่ง ฝั่งนี้ได้เหรอ
ไม่เสีย
นะเกมแรกใครได้อ่ะ
พี่น้องกับพี่กบก็น้องก็หล่นพี่กบนิดนึง พี่ไก่กับเฮียเกียก็ พี่ไก่ไม่ไม่เล่นเหมือนเดิมเฮียเกียก็ไม่กบ
โอ้ยเดี๋ยว
สูสีนะพี่
อ่า
ดีกว่า
โดนโดนโดน เขาไม่ใช้แรงเขาไม่ใช้แรง
ดีกว่า ไม่ใช่ไม่มีแค่นี้ ใช้แล้วล่ะเมื่อกี้
ตัด ตัดแล้วคนอื่นเขาง้าเต็มที่แล้ว
ใช้แล้วแต่แรงมีแค่นี้
เพราะวันนี้ฝั่งกวนเขาน้อยเนาะ
ใช่ครับผมครับฝั่ง
ใจแรงมาก เดี๋ยวยอมก่อน เอาใหม่ อ๋อ
นิดเดียวไม่รู้ มันเหมือนกัน
นะ
ที่เหมือนไม่เหมือนที่เรา
เหมือนเหมือนไม่เห็นเห็นดูว่าเห็นที่เราไปจบ
มัน เหมือนแกเกิดจะกลายเป็นแรง
เขาอาจจะ เริ่มเปลี่ยน เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปสู้กับดินใช่ไหม
ที่ผมว่าการตอบก็คือ
อาจจะต้องแบบไม่รู้ว่าเขาคุยกันสื่อสารกันยังไงว่าอาจจะลองให้
เพราะว่าเขาไปหก เรื่องการตอบโต้
ไอ้ดินคุยกับดินดินบอกว่า อยากให้พี่วุฒิอะอยู่หน้าไปเลยเดี๋ยว
เพราะว่ามัน มัน
จะมุมหลังเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่า
อืม
ตกลงกันยังไง
ที่โอมใช้ได้คืออย่างนี้ที่ผมอยากหยุดมาก เพราะว่าพี่วุฒิจะอยาก ให้ตกมาคอม
เหมือนเหมือนจังหวะเขาเปลี่ยนเกม
ให้บีบไป ได้นะ
อาจจะต้องมา
เพราะลองใช้ไม่ถูก
บ้าง แต่ว่าพอเริ่ม speed เร็วขึ้นนะครับมันก็จะมีแรงตีมากขึ้น
มัน
อาจจะได้อย่างนั้น
เปิดห้องน้ำไม่
ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อย
เปิดห้องน้ำไม่
ค่อยค่อย
บึกบึก
ออกออกเลย
<laughs> ก็ปิดเกมนี่หว่า ลูกไหนยื้อๆนะ
สวัสดสวัสดออกเลยอ่ะ
ลูกไหนยื้อๆเสร็จเซลหมดเลย ไม่เน้นไม่เน้นเกมเกมยื้อ
ก็ไม่กล้าโยน ยังไงยังไง เหลือ
ปกติลูกพวกนี้พี่วุฒิไม่ค่อยเข้า
ใช่คือเมื่อก่อนนะข้างหน้านี่เนียน แต่ว่า
เหมือนเล่นเล่นลูกเลยลูกพยายามตัดลูก
แต่แบบ
ไม่ตัดจังหวะ โอ้โหแบ็คชิดะ
แม็กชิดาแม็กชิดา
มาร์คมาร์คแบ็คชิดะ
ดูดูชิดาเยอะอย่างนี้แหละ โอ้ มาแล้วไม่ทันแล้ว ตามโหดเลย
อ่าหมดแล้วเหรอ
ไอ้ทำไม่ได้แล้วทำไม่ได้แล้ว
หมดแรงแล้วเหรอ
ยังไง ยังไง ไม่นานหรอก โอ้ยติดลม ย่อยได้
ตัวเล็ก ต้องมีแรงต้องมีแรงคิดของต้าเมื่อกี้
แต่ก่อนเลย
ใช้อารมณ์เลยอะลูกต่อไปตบเลยอะ
อาการเหมือน เหมือนเราจะซิทอัพ
โอ้สวย
นักเลงเดี๋ยวมานู่นเลยนักเลงคนละตัว โอ้ยเกือบไม่พอ อ๋อ
โอ้ เออว่า
ยังไง
นี่ครับ ลูกนะ
เซล เซลตัวทำ
ที่ผมว่ามีอย่างนั้น เต้ยไม่เคยแฟนเต้ยไม่เคยมาเที่ยวเลย
คุณหาที่เกมคุณหาเนี่ย
ก็ได้แยกกันแยกกัน
ใช้เสียงแล้วอะ
นะเสียงแล้วเหรอเสียงตัวแล้วเหรอ
ใช้เสียงแล้วอะเออ
หายใจทั้งปากแล้ว
เออเต้ยว่าไอ้คนหนึ่งอ่ะเราก็จะได้เสียงแรงเขาเลย
นั่นไง จะข้ามมานี่หน้าแหกเลย
เข้า
ได้
เอ๊ะมันมา
ไม่หมัดโอ้โหอย่างนั้นแหละลงดอรี่แล้ว
โอ้หน้าเน็ตดีด้วยนะ
รอแล้วมาขึ้นมา
อืม
บอกทำทุกอย่างแล้ว
เฮ้ยทำไมทำไม
เท้าเอวแล้วเท้าเอวแล้ว
ทำไมไฟเหลืองไฟเบรกเลย
เด็กเอ็นไลบรารี่อ่ะ
ไม่ไปเหลืองโอ้เหลือง
ตาเดียวบอกให้ระวังเหลือง
เหลืองให้ระวังเหลือง
อ๋อให้ระวังเหลืองให้ระวังเหลืองไว้
โอ้โห
คือ
ระวัง
ดีนะที่ว่าเออมองว่าเป็นแค่เล่นเดียวเหลืองไว้
หยุดตีไปทางสีแดงแต่ให้ระวัง
เรา เด็กเอ็นเราก็ก็ไม่ค่อยมาถ้าเกิดไปแบบว่าภูเก็ตน่าจะโอเคเข้าใจปะ งั้นไม่เหมือนเป็นเพื่อนคุณไม่ถูก ในร้านเหล้ามันมี
นะ
ถ้าเราเลือกร้านเหล้ามีเหลือง
ฮะตีเลยอ่ะ ไม่รีบทำรอบมั้งคุณเนี่ย
อะไรหยอดถอดรองเท้าเลยเหรอ ลงแม็กแกล้งให้เลย เจอสนามแม่งสนามแม่งเปียกมัน มันสะเทือนมันสะเทือนเข่า
ไม่เปลี่ยนคู่เลยเหรอคู่เนี้ย
อ๋อซ้อมซ้อม
อ๋อ ที่ไหนอะ อาร์มอาร์มแข่งของรายการอะไร อ๋อ โอบีไอของ เอ็ม พี เหรอ
เอ็น บี
น่าจะหลังพฤษภา
เอ็น บี เอ็น บี บี ที่ บี ที
บีจีคือตอนนี้มันมี บี จี
นี่อะไร
มันจะมี บี จี เอ็น บี แล้วมี N
นะ
มันเพราะว่ามันก็มันคือมันคือปูนปูนแล้วก็เอาเม็ดวางเอาเม็ดใช่มันคือแค่นั้นเองมันไม่เหมือนในที่ที่เราแข่งอันนั้นเขาใช้โฟม โอ้ยิ่งถ้าพลาสติกแหลมๆนะที่มันบาดอ่ะ โอ้ขาดหมดเลย รองเท้าก็ไม่ไหว แล้วประตูแม่งโดดพุ่งแล้วพุ่งอีกอ่ะ ที่เคยเล่นทีนึงแต่มันก็ ห้ามใจไม่ได้มันต้องล้มเป็นอะไรไม่รู้แล้วตื่นมามันต้องกิ้งอ่ะมันต้องล้มต้องอะไรอ่ะ มันไม่สนุกอ่ะเวลามันกิ้งไปกิ้งมา ไอ้เนี่ยเหรอ ไอ้ยะจะไปนั่นยะ แหม เด็กที่ไหนไว้เปล่าเด็กที่ไหนเปล่าฝากไว้ที่ไหนหรือเปล่าฝากไว้ที่ห้องไหน จำห้องได้ไหม อยากให้ใครครับ เอ้า
มันหลอกอย่างเดียวนะเสื้อเหลืองอะ
ยังไง นึกว่าตีออก
จริงๆออกกันเนี่ยเอ๊ะ
เอพักอก
ออกนะ
มันลอยมันลอย เนี่ยเนี่ยคืออะไร คือ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ตีแบบไม่คาด
ใช่ตีแบบก็คืออย่าเสียเองก่อนอย่างแรกนะ
ส่วนมากจะเสียเอง
ใช่อย่างแรกพื้นฐานแรกคืออย่าตีเสียเอง อย่างสองคือถ้าเขาจะตบเราตายก็เรื่องของเขาแล้วทำอะไรไม่ได้ โอ้โหออกเลยโอ้
นิดเดียวนิดเดียว
ถ้าเป็นทีมสมัยก่อนก็จะจะได้ อย่างดึงเลย โอ้ยสุรศักดิ์นี่ก็คือเนี่ยเพิ่งออกมาลงเลย แสดงว่าเดี๋ยวพอออกมาอีกทีนึงเก็บของเลย
เล่นต่อก็ได้
นี่
แมตติด
เอาอย่างนั้นเลยเหรอเร่งรอบขนาดนั้นเลยเหรอ
หาอยากจำจำภาพนั้นได้ตอนคุณอาอยู่คนเดียวอ่ะและเล่นทั่วทั้งมุกเล่นของวันนี้ก็ ไม่น่าซีดแล้วไม่ไหวแล้ว
ผมด้วยเนาะมันซับซ้อน speed เร็วเข้า
ออก
เซลล์ดีไหม
ตบได้แล้วแฮะ
เออมีเสียงมีเสียงมีเสียง
เออตบได้แล้วแฮะ ฮึบปั๊บ
ออกมีฮึบด้วยเหรอ
ฮึบเสิร์ฟยังฮึบอ่ะ
ฮะ
เอ้
ไม่ไหวแล้วปวดเข่าอ่ะ
ย
เตะบอลมา
มันไม่เหนื่อยเลยอะเซลอะ
อันนี้ใช้แค่หายใจปอดข้างเดียวนะ
โอ้อีกข้างตันนะ
ข้างข้างนึงมัดยางไว้
อีกข้างตัน
มัดยางมัดยาง